ถ้าหาว่าใจของเรายังจับไม่อยู่หลุกหลิกโลเลไปเรื่อยไม่น่าไว้ใจนะ ถ้าคนขาดสติมากๆเผลอๆเป็นบ้าได้ง่ายๆเหมือนกันนะ เพราะอะไรเพราะขาดสติ ถ้าคนมีสติอยู่กับตัวเองจะไม่เป็นบ้ารับประกันร้อยทั้งร้อยพันทั้งพัน ถ้าหากว่ามีมหาสติมหาปัญญาไม่เผลอเลยนั่นแหละคือพระอรหันต์ ถ้ามันยังขาดบ่อยๆนั่นแหละบ้าใจของเราเริ่มจะออกไปนอกลู่นอกทางแล้วจะเสียศูนย์ละ พวกเราคิดดูดีๆก็แล้วกันนะคนที่มีความทุกข์มากๆมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกระทบกระแทกเราแรงๆนอนไม่หลับเข้าไปคิดปรุงฟุ้งตาแดงนั่นแหละ ส่อไปในทางประสาทจะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว เพราะเหตุไรเพราะขาดสติ เพราะนั้นเรื่องขาดสติ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่พึงปรารถนาของบัณฑิตนักปราชญ์ในหลักของพระพุทธศาสนา หลักของพุทธศาสนาท่านว่าให้มีสติสัมปชัญญะ ให้ดูใจของตนเองให้เข้มแข็งดูกำหนดดู จะให้มันหลุดออกไป อยากจะให้ภาวนาอยากจะให้มันอยู่ตรงไหนให้มันอยู่ตรงนั้นบริกรรมพุทโธพุทโธ นี่แหละ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ทำอย่างนี้หลายๆครั้งหลายๆหน ผลที่สุดแต่ก่อนมันก็เคยคิดปรุงฟุ้งไปทางอื่นแต่พอเรามีความใส่ใจเรามีความตั้งมั่นเรามีความพยายาม ที่จะทำจิตใจให้สงบ อีกสักวันหนึ่ง สติของเราก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นก็สติจับจิตอยู่แล้วทีนี้ใจนึกคิดเรื่องอะไรมันจะรู้ทันทีนี้ นี่แหละจากนั้นก็บริกรรมพุทโธพุทโธจิตใจของเราก็จะเข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตใจสงบเป็นหนึ่งนั่นแหละทีนี้มีความสุขลึกๆในใจ เมื่อสติอยู่กับตัวเองแล้วเราภาวนา ใจของเราเข้าสู่ความสงบได้แล้ว เราคิดเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องเป็นราวเราจะให้คิดเรื่องอะไร เราจะให้หยุดก็หยุดได้เราจะให้คิดก็คิดได้ทีนี้ จากนั้นใจของเราที่มีกำลังเข้มแข็งแล้ว มันจะไม่ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมทีนี้ เราได้ฝึกสติของเราดีแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ หลักของพุทธศาสนาท่านไม่ได้ให้ทำเพียงแต่ให้ทานรักษาศีลธรรมดานะ ในเรื่องภาวนาเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยล่ะ